น้ำตาลโตนด
น้ำตาลสดไหมคะ
น้ำตาลสดคือขวดไหนคะ
ก็ตก สามขวด
อ่ะที่เป็นขวดนี้ใช่ไหม ขวดละเท่าไหร่คะ
ขวดละยี่ห้าครับสี่ขวดร้อย
อ๋อ อันนี้คือเก็บได้นานไหม
เก็บไว้ได้นานแล้ว
เหรอ เนี่ยเหรอสี่ขวดร้อย เราต้องเอาไปผสมกับน้ำแข็งใช่ไหม
ใส่กับน้ำแข็งอย่างนี้เลย
อ๋อ สี่ขวดร้อยเนี่ยแบบนี้ เก็บได้นานเขาบอก
เก็บไม่ได้นาน
เอาเดี๋ยวนะ อันนี้อันนี้ถุงเท่าไหร่
สามห้าถุงละสี่สิบครับ
ถุงละเอา <laughs> ตกลงสามห้าหรือสี่สิบ
สี่สิบบาท
แล้วแบบนี้ล่ะ
ถุงละร้อย
อ๋อของละร้อยแล้วอันนี้อันละเท่าไหร่
อันนั้นถุงละเก้าสิบบาท
อ๋อเก้าสิบมีกี่ลูกนะ อ๋อ อันนี้อันนี้เอาอันนี้สองขวดก็ได้ค่ะ อันนี้สองขวด เอามันไม่เหมือนกันเหรอ
เหมือนกันนะ
เหรอ กระปุกละ
โค้งสามห้าสาม
สามห้าสามร้อย
สามสามห้า
ปุกตับปุกละร้อย
<laughs> อ๋อ มันมีปุกเล็กใช่ไหม
ใช่ครับ
พี่ชูนี่กระปุกเล็กไง ถ้ามันจะ อันนี้มันจะเป็นห้าสิบบาทใช่ไหม อันนี้เป็น อันนี้ห้าสิบ อันนี้สามห้า เป็นเท่าไหร่แล้ว
แปดสิบห้า
แต่ถ้าเอาอะไรอีกให้เป็นร้อยหนึ่ง อะไรดี
น้ำตาลไหมครับ
อันไหนคะ
น้ำตาลพอดีร้อยหนึ่งได้ครับ
อันนี้เหรอ
ใช่
อ๋อ อ๋อ ขนมตาล เอาลองดูก็ได้ คือทั้งหมดนี้คือหนึ่งร้อยเนาะ พี่เอาตังค์มาให้เนาะ อันนี้อยู่ อันนี้ที่เขาเรียกว่าอะไรคะตรงเนี้ย
ตัวนี้เรียกเวียงคอยครับ
อะไรนะ
หลังป้อมยามเวียงคอยครับ
เมืองคอ
เมืองเพชรบุรีครับ
อำเภอเมือง อ๋อ อันนี้คือเขาทำเองเนาะ โอเคนะคะ อันนี้ก็คือผลิตภัณฑ์ที่เปลี่ยนเป็นขวดแบบนี้หมดเลยได้ไหม อ๋อ แต่ว่ามันไม่ต่างกันเนาะ มันเหมือนกันเลย
ใช่ครับ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเอาตังค์มาจ่ายให้เขาเนาะ หนึ่งร้อย อันนี้ก็คือผสมเยอะไหม
ไม่ผสมครับ
ก็คือเอาน้ำแข็งใส่แล้วก็เทเลย
ต้มอย่างเดียว ใช่ครับ
หมายถึงเวลาตอนเรากินอ่ะ
แต่แค่ใส่น้ำแข็งแล้วเทกินได้เลย
ใส่น้ำแข็งแล้วก็เทกินได้เลย อ๋อ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะลองดู อันนี้ก็เหมือนน้ำหวานทั่วไปเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ โอเค โอเค เดี๋ยวจะลองเอาไปชิมดูนะคะ โอเค พี่ชูไม่เอาเหรอนี่ เอาไหม ไม่เอาเหรอ อืม ลองซื้อชิมเขาแต่อันนี้ก็คือสาม ไม่ใช่สามห้าใช่ไหม อันนี้สี่สิบ
ใช่ ใช่
อืม อันนี้เขาขายสี่สิบ